ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีชาว Akara Channel ครับ MCU Update ในคลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา ว่าจะมีข่าวอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับ MCU ที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มกันที่เรื่องราวของ Werewolf By Night ครับ ที่จะฉายทาง Disney Plus Hotstar ในวันที่ 7 ตุลาคมนี้ ถือว่าเป็นหนังตอนพิเศษที่ฉายต้อนรับวันฮาโลวีนของเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็จะมีการพูดถึงตัวละครที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์หมาป่า อาจจะเชื่อมโยงไปยังแวมไพร์และก็เรื่องราวสยองขวัญอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นครับ โดยมีข่าวล่าสุดจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ Big Screen Leak ครับ ที่ได้โพสต์บอกว่าความยาวของหนังเรื่อง Werewolf by Night เนี่ยจะมีความยาวประมาณ 52 นาที 37 วินาที รวมฉากเครดิตเรียบร้อยแล้วด้วยครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะได้ชม Werewolf by Night ในวันที่ 7 ตุลาคมที่ทาง Disney Plus Hotstar อย่าลืมเข้าไปชมพร้อมๆกันนะครับ ต่อมาครับก็เป็นหนังตอนพิเศษอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ The Guardian of the Galaxy Holiday Special ครับ เรื่องนี้นะครับจะฉายช่วงปลายปี น่าจะเป็นประมาณช่วงวันคริสต์มาสหรือช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งทางเจมส์กันก็ได้มาย้ำว่า เรื่องราวของ The Guardian of the Galaxy Holiday Special เนี่ยจะเป็นการเปิดเผยตัวละครใหม่ที่สำคัญนะครับ รวมถึงความเชื่อมโยงจาก Avengers Endgame เพื่อส่งต่อไปยัง The Guardian of the Galaxy Volume 3 ครับ หลายคนถามว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องดูไหม ทางผู้กำกับหรือเจมส์กันบอกอย่างชัดเจนนะครับว่ามันมีความเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวนี้ก็ห้ามพลาดอีกเรื่องหนึ่งครับ นอกจากนี้เนี่ยบางคนคิดว่าหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever คือหนังปิดเฟสที่ 4 แต่เจมส์กันก็ได้มาทิ้งท้ายอีกนะครับว่า Guardian of the Galaxy ภาคพิเศษนี้เนี่ยจะเป็นหนังที่ส่งท้ายเฟสที่ 4 อย่างแท้จริงครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องราวของ Thor Love and Thunder กันบ้าง ในฉากที่เราเห็น Eternity ปรากฏตัวเนี่ย หลายคนอาจจะผิดหวังนะครับว่าทำไม Eternity ใน Thor Love and Thunder นั้นไม่มาเป็นแบบคนแสดงจริง ซึ่งเจคมอริสันเนี่ยผู้ดูแลเรื่องราวของ Visual Effect ก็ได้มาอธิบายนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยเขาอยากจะให้ความสำคัญมันไปอยู่ที่ทอเจนและก็กอครับ เพราะว่าถ้านำนักแสดงมารับบทเป็น Eternity เนี่ยก็อาจจะทำให้จุดสนใจมุ่งตรงไปที่เขาได้นะครับ เพราะฉะนั้นอัคราคิดว่ามันก็คงเป็นเหตุผลที่เหมาะสม ที่ในฉากนี้เนี่ยเราก็จะได้โฟกัสแค่ทอเจนและก็กอเท่านั้นเองครับ เรื่องราวต่อมาครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับว่า John Krasinski เนี่ยก็จะไม่ได้มารับบทรีดริชาร์ดในหนังเรื่อง Fantastic 4 ของ MCU อีกต่อไปครับ หลังจากที่เขาเนี่ยก็ได้ปูทางเรื่องราวตรงนี้มาในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness ที่เป็นตัวแปรของ Mr. Fantastic ใน Earth 838 และก็โดนวันด้าขิดไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งก็อาจจะเป็นนักแสดงคนใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนครับ อันนี้ต้องลุ้นกันว่าใครจะมารับบทเป็น Mr. Fantastic ตัวจริงใน Earth หลักหรือ Earth 616 ก็ต้องรอลุ้นในอนาคตครับ นอกจากนี้นะครับเราก็จะได้เห็นภาพใหม่จากหนังเรื่อง Black Panther Wakanda Forever จากนิตยสาร Empire นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพชูริกับราชินีรามอนดา กำลังถือหอกซุ่มโจมตีใครสักคนหนึ่งหรือแม้แต่ปกนิตยสาร Empire ฉบับ Wakanda Forever นะครับเราก็จะได้เห็นตัวละครเนมอร์สวมเครื่องอยู่บนหัวสไตล์แอสเท็กซึ่งอัคระเนี่ยก็รอลุ้นตัวอย่างที่ 2 ครับว่าจะมาเมื่อไหร่เพราะว่า Wakanda Forever จะฉายในบ้านเราในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับต่อมาครับเป็นข่าวลือนะครับว่าตัวละคร She-Hulk จะมาปรากฏตัวในหนังกัปตันอเมริกา New World Order ซึ่งในหนังเรื่องนั้นเนี่ยจะเป็นการปูทางไปยังหนังเรื่อง World War Hulk ในอนาคตอีกด้วยครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าตัวละคร Mr. Blue หรือ The Leader เนี่ยก็จะมาปรากฏในหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอนตามที่ประกาศไว้ในงาน D23 นะครับซึ่งถ้า She-Hulk มาปรากฏในหนังเรื่องกัปตันอเมริกา New World Order ก็คงไม่แปลกเท่าไหร่นั่นเองเราต้องมาลุ้นกันครับว่าหนังกัปตันอเมริกาภาค 4 เนี่ยแซมวิลสันจะดึงบทบาทของกัปตันอเมริกาออกมาให้เราได้ว้าวกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่านี่คือสรุปข่าวคร่าวๆประจำสัปดาห์ยังไงแล้วใครมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับถ้าครับพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ